โอไฮโอโกไซมาสึสวัสดียามเช้าเจ้าค่ะ Good morning. Thank you you so much, my friend. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เช้านี้กนิกาก็จะพามาชมสวนซากุระนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มผลิดอกแย้มเกสรแล้วนะคะ นี่คือสบอมิของเขานะคะ ก็เขาจะตูมเหมือนดอกมะลิเห็นไหมคล้ายๆ ดอกมะลิอะตูมแล้วเขาก็จะเริ่มผลิดอก แบบนี้นะคะผลิดอก แล้วเขาก็จะแย้มเกสรแบบนี้นะคะ ที่เขตที่กันอยู่นะคะก็เป็นเมืองหนาวอยู่ใกล้ภูเขานะคะ จังหวัดที่กันอยู่เนาะแล้วก็ซากุระอาจจะบานช้ากว่าจังหวัดอื่นพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวธรรมชาติเลยค่ะซากุระก็มีหลายสายพันธุ์มากมายนะคะ